พูดจบเขาก็หันไปยิ้มหวานให้กับนางเอก เพื่อเป็นการบ่งบอกให้เธอรับรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เขาก็จะรักแค่เธอเพียงคนเดียว เมื่อนางเอกเห็นสายตาอันอบอุ่นที่อีกฝ่ายส่งมาให้แล้ว เธอก็อดคิดหนักไม่ได้เลยว่าจะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไงดี จูวอน ฉันจะเลิกกับนายยังไงกันนะ จากนั้นนางเอกก็หนีเจ้าหมาเด็กไปก๊งเหล้าต่อกับเพื่อนๆ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของพี่ใหญ่ชีวอน ก็กำลังนั่งอึ้งเมื่อรู้ข่าวจากผู้เป็นแม่ว่า นางเอกรับเงินก้อนใหญ่จากเธอไป เพื่อแลกกับการจบความสัมพันธ์กับเจ้าหมาเด็ก นี่คุณยุนซอรับเงินมาจากคุณแม่จริงๆเหรอเนี่ย ไม่คิดว่าเธอจะมาแนวนี้เลยแฮะ ตัดภาพมาที่ร้านอาหารเพื่อนนางเอก เพื่อนสาวเห็นนางเอกทำใจเลิกกับเจ้าหมาเด็กไม่ลง จึงเสนอให้นางเอกเอาเงินไปคืนให้ท่านประธานใหญ่ซะ แล้วก็กลับไปคบกับเจ้าหมาเด็กเหมือนเดิม เธอเลิกกับเขาไม่ได้หรอกยุนซอ เพราะเธอคลั่งรักเขาซะยิ่งกว่าอะไร ทางฝั่งนางเอกยืนกรานเสียงแข็งว่ายังไงก็จะเลิก และเธอก็หยิบมือถือขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เกียมจะส่งข้อความไปบอกเลิกเจ้าหมาเด็กให้มันจบๆ แต่โชคดีที่เพื่อนสาวเห็นและสกัดไว้ได้ทัน เธอจะบ้าเหรอยุนซอ ส่งข้อความไปบอกเลิกเขาตอนเมาเนี่ยนะ นางเอกยื้อแย่งมือถือคืนกลับมาและโวยวายว่า ตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เงินก็รับเขามาแล้ว ฉันทนทำร้ายเขาทุกวันจนครบ2 เดือนไม่ได้หรอก ฉันขอเลือกเจ็บแต่จบทีเดียวจะดีกว่า และนางเอกก็ล้มฟุบลงกับโต๊ะทั้งน้ำตา ปากก็บ่นพึมพำไปด้วยว่าขอโทษ ที่สุดท้ายเรื่องมันต้องจบลงแบบนี้ และภาพก็ตัดไปเช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกลากสังขารอันอิดโรยของตัวเองออกมาทานข้าวเช้า จีซอกน้องชายเธอเห็นดังนั้นก็รู้ได้ในทันที ว่าพี่สาวตัวเองต้องทะเลาะกับเจ้าหมาเด็กมาอีกแน่ๆ เลยจัดการเทศนานางเอกไป2-3ดอกให้เธอหลาบจำ ผมบอกแล้วว่าพี่ไม่ควรคู่กับไอ้หมอนั่น สภาพไอ้หมอนั่นอย่างกับคนไม่มีอันจะกิน นางเอกที่ได้ฟังก็อดขำออกมาไม่ได้ ที่น้องชายตัวดีเที่ยวไปตัดสินเจ้าหมาเด็กไปเรื่อย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วคนที่ไม่มีอันจะกิน คือพี่สาวตัวเองที่นั่งหน้าสอนหลอนอยู่ตรงนี้ต่างหากในขณะที่สองพี่น้องคู่นี้กำลังพูดคุยกันอยู่ ทันใดนั้น พี่แว่นก็ส่งข้อความบางอย่างเข้ามาในกลุ่ม พอนางเอกเปิดเข้าไปดูเธอก็แทบช็อก เมื่อเห็นตัวเองพิมพ์ข้อความบอกเลิกเจ้าหมาเด็กลงไปในกลุ่ม ตอนแรกนางเอกยังงงอยู่ว่ากูส่งข้อความไปตอนไหนวะ แต่ก็มานึกขึ้นได้ทีหลังว่าเมื่อวานตัวเองไปก๊งเหล้าที่ร้านเพื่อน และได้เผลอพิมพ์ข้อความมั่วซั่วกะจะส่งให้เจ้าหมาเด็ก แต่ด้านซวยกดส่งเข้าไปในแชทกลุ่มแทน ทีเนี้ยแหละหายนะจึงได้บังเกิดขึ้น แต่เรื่องวุ่นๆก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะนอกจากนางเอกจะเผลอส่งข้อความลงไปในกลุ่มแล้ว เมื่อคืนเธอยังโทรไปคุยอะไรบางอย่างกับเจ้าหมาเด็กอีก
ชิบหายละกรู เมื่อคืนกรูคุยอะไรกับเขาวันเนี่ย
พอบ่นเสร็จนางเอกก็รีบวิ่งเข้าบริษัทก่อนเขาก่อนใคร หวังจะหลบหนีไม่อยากเจอหน้าเจ้าหมาเด็ก แต่เหมือนสวรรค์จะกลั่นแกล้ง สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันในลิฟต์อีกจนได้ ทางฝั่งเจ้าหมาเด็กยังคงทำตัวปกติกับนางเอกเหมือนเดิม แต่ทางกลับกัน นางเอกกลับทำตัวไม่ถูกจนเจ้าหมาเด็กมองออก เจ้าหมาเด็กถามนางเอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอถึงยืนเงอะงะแบบนั้น นางเอกเลิกลักไม่ยอมตอบคำถามเขา และเนียนเปลี่ยนไปคุยเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแทน